ดีค่ะ วันนี้เอาความน่ารักของเด็กๆมาฝากนะคะ เป็นครูเวรประจำวันค่ะ พอมาถึงโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาบรรยากาศให้เบิ่งเนาะว่าคุณครูเลี้ยวรถเข้ามาแล้ว เขามีปฏิกิริยาจั่งใดเนาะค่ะกับคุณครู เขาเป็นตาฮักค่ะ มาเทื่อแรกคุณครูประทับใจหลายเด้อค่ะ มาโรงเรียนนี่เทื่อแรกประทับใจมาก ตั้งแต่เลี้ยวรถเข้ามาเนาะค่ะ หน้าโรงเรียนเลย เขาเฮ็ดหยังอยู่เขาก็สิหยุดเลยเด้อค่ะ เด็กน้อยเขาสิหยุดรอเราเลย แล้วก็สิเฮ็ดทำความเคารพพร้อมกัน ความน่าฮักนะคะ ที่คุณครูได้เห็นเนาะ บางโรงเรียน โรงเรียนใหญ่ๆนี่บ่มีแล้วเด้ค่ะ แบบยืนทักทายครู อันนี้ก็ Good morning เด้นี่ สองหนุ่มนี่ เออ น่าฮักค่ะ ความน่าฮักคุณครูเลยรู้สึกว่า ยังมีโรงเรียนที่ยังน่ารักอยู่นะคะ ครูย้ายมาครูรู้สึกประทับใจเนาะค่ะเนาะ เขาเฮ็ดหยังอยู่ เขาเห็นรถครูเข้ามานี่ บ่ว่ารถคุณครูคันใดเนาะ เขาก็สิแล่นออกมาเลยเด้ค่ะ แล่นออกมารอรับ ถ่า เห็นบ่ เขาฟ้าวออกมา ฟ้าวมาสวัสดีครู มาทักทายคุณครูแต่ยามมื้อเช้าเนาะค่ะ นี่ล่ะ ความน่าฮักของเด็กน้อยค่ะ ความน่าฮักของเขานี่ นี่ อ้าย ป.5 ป.6 เขตรับผิดชอบอยู่ทางนี้ เฮ็ดอิหยังอยู่จั่งซี้ เขาก็สิฟ้าวออกมา มารอถ่าทำความเคารพคุณครูนะคะเนาะ คุณครูก็เลยว่าถ่ายเก็บบรรยากาศดีๆมาให้เบิ่งค่ะ